สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเนาะเจอกับคุณครูในรายวิชาพระพุทธศาสนา หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปร่วมกันวันนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ ก็คือ สัมมัตตะนะครับหลักธรรม หลักธรรมสัมมัตตะก็จะมีอยู่สิบข้อนะครับสัมมัตตะนี่แปลว่าภาวะที่ถูกหรือความเป็นสิ่งที่ถูกประกอบไปด้วยข้อธรรมสิบประการเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือสัมมาทิฏฐินะครับหมายถึงเห็นชอบเห็นถูกต้องได้แก่รู้เหตุรู้ผลรู้กุศลและอกุศลนะครับรู้ว่าอันไหนเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ควรอันไหนสิ่งที่ถูกต้องอันไหนคือสิ่งที่ผิดนะครับอันนี้ก็คือสัมมาทิฏฐิข้อแรก ข้อที่สองก็คือสัมมาสังกัปปะก็คือการดำริชอบได้แก่คิดไม่หมกมุ่นในกามคุณ คิดไม่พยาบาทเบียดเบียนผู้อื่นคิดแต่สิ่งดีๆนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องไปคิดพยาบาทให้ร้ายใส่ร้ายผู้อื่น อันนี้ก็คือสัมมาสังกัปปะ ต่อมาข้อที่สามก็คือสัมมาวาจาก็คือวาจาก็คือการเจรจาการพูดคุยนะครับสัมมาวาจาก็คือการเจรจาชอบได้แก่วจีสุจริตสี่ประการนะครับ ข้อที่สี่ก็คือสัมมากัมมันตะหมายถึงการกระทำชอบกัมมันตะคำว่ากรรมก็คือการกระทำ ได้แก่กายสุจริตสามนะครับ ข้อที่ห้าสัมมาอาชีวะนะครับสัมมาอาชีวะก็คือการเลี้ยงชีพชอบอาชีวะอาชีพ นะครับก็คือการทำงานคือการเลี้ยงชีพคือการที่เราทำมาหากินสุจริตนะครับไม่คดโกงไม่เบียดเบียน ไม่ทำลายผู้อื่นนะครับ ก็คือเราทำงานสุจริตทำงานที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่หกก็คือสัมมาวายามะ ความพยายามชอบได้แก่ความเพียรพยายามในสิ่งที่ดีงาม ไม่ริเริ่มหรือพยายามทำความชั่วนะครับ หรือเพียรกระทำชั่วอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ ข้อที่เจ็ดก็คือสัมมาสติ นะครับสัมมาสติสติก็คือต้องรู้ต้องระลึกตัวเองอยู่เสมอว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ตั้งสติพิจารณาว่าตัวเองทำสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าทำอะไรอยู่รู้ตัวไหมนะครับ ต่อมาก็คือข้อที่แปดสัมมาสมาธิ ตั้งใจมั่นชอบนะครับคือความมั่นคงแห่งจิตที่ถูกต้อง จนถึงขั้นเป็นสมาธินะครับเมื่อมีสมาธิแน่นอนจิตใจของเรามีสมาธิเราก็จะเกิดปัญญาพอมีปัญญาปุ๊บเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้นะครับแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆได้ดี ข้อเก้าสัมมายา สัมมาญาณนะครับหมายถึงรู้ชอบได้แก่ ผลญาณและปัจจเวกขณญาณ นะครับความอย่างรู้ความสำเร็จของอริยบุคคลได้แก่โสดาบันปิติผลนะครับ อย่างรู้ด้วยพิจารณาทบทวนถึงมงคลกิเลสที่ยังเหลือ สำหรับอริยบุคคลที่ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์กิเลสที่แล้วที่ละแล้วและปรินิพพานนะครับอันนี้ก็คือข้อที่เก้า ส่วนข้อสิบสุดท้ายนะครับในเรื่องของสัมมัตตะก็คือ สัมมาวิมุตตินะครับหมายถึง หลุดพ้นชอบนะครับหลุดพ้นชอบได้แก่อรหันต์ผลวิมุตติ จิตหลุดพ้นนะครับจากกิเลสเป็นพระอรหันต์อันนี้ก็คือพระอรหันต์ท่านก็จะมีข้อนี้แต่ว่าเราก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะบรรลุหรือรู้แจ้งได้ทุกๆเรื่องอย่างเช่นพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์อย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นคำว่ารู้แจ้งก็คือถ้าเกิดมีปัญหาหรือมีข้อขุ่นเคืองใจใดๆที่เรายังไม่สามารถ รู้ได้เนี่ยก็คือต้องรู้เวลาใครถามอะไรก็ต้องตอบได้ต้องชัดเจนต้องรู้ทุกอย่างนะครับอันนี้ก็คือเป็น สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับก็คือการรู้แจ้งเนาะ อ่ะโอเคนะครับคุณครูก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสัมมัตตะนะครับเจอกับคุณครูหัวข้อต่อไปนะครับในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ก็สวัสดีครับ